มาทำความเข้าใจก่อนเฮาสิบูชา พระรัตนตรัยเพื่อให้เป็น บุญเป็นกุศล เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นอย่างพื้นนี้มันยังผ้า บูชาผางประทีป ความเป็นมาแนวใด สิเว้าสู่ฟังจักหน่อย แล้วก็จังค่อยกล่าวคำบูชานำกัน เพื่อ ให้ลูกให้หลานผู้เข้าใจแล้วก็จะได้เข้าใจอีก ลูกหลานผู้บ่ทันได้เข้าใจก็จะได้เข้าใจ ว่าเฮา เป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนา เป็นหยังคือมาจุดไฟบูชามันสิว่าเนาะ <laughs> เป็นหยังคือบ่กันมาจุดบูชาไฟมันสิว่าบ่แม่นบูชาไฟ อันนี้บูชาพระรัตนตรัยเด้อ ก่อนสิเว้าก็
เอาน้ำอยู่บ่ครับ น้ำบ่ครับ
แปลมาโลด ก่อนสิเว้าให้กินน้ำแล้วมันค่อยแห้งค่อยแห้ง
วางไม่เสียไม่เด้
เอาครูบาอาจารย์ก็ยับเข้ามาเด้อขนาดเด้อยับเข้ามา นี่นั่งใหญ่ไปปานเฮ็ดปวกไก่น้อยไหล
ร่วมถึงกระดักกระดอเด้อ
จะมันดังหรือบ่ดังหรือไม่ก็ได้
บ่ร่วมขยอกขยะแล้วก็ร่วมหลายหม่องหลายอย่าง แล้วแล้วเถิน
เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับเนี่ย นั่งตามอัธยาศัยนะครับ
แล้วยามใดก็ได้เลิกสวดมนต์แล้วแล้ว เนาะ
โอ้ยมันก็โดนง่ายหลวงตาก็บ่ไหวแล้วเนาะ <laughs> ว่ามัน
ผู้ใดล่ะครับ
ภาวนากรรมก็โดนคัก
อ้าว
บ่สมานวาสิกังไง
พร้อมกันโลดติ
เออสมานวาสิกังพรรษาพร้อมกันก็ว่าสามว่าพร้อมกันสามครั้ง
กับพรรษาพรรษาพร้อมกันว่าพร้อมกันมันหลายคนที่ละ
เอากับพรรษากับไรยืนตัวพรรษา
นับมาแต่ละพรรษานับลงมาสองแน่สามแน่สี่แน่ห้าแน่
ก็หันแหละ นั่นแหละผู้สองกับผู้สองน้ำกันก็ ได้หลายแนวก็สมานวาสิกัง
อ่า โลเอา มันไม่ทันเบิดบ่ล่ะ
คัดเอาคักๆจังไทยเด้อเขาบ่รอบ่เอาเด้อ
โอ้ยเปลวทันเอาไม้ไม้มามันเบิดทันน่ะมันมอดเอามอดเอาแล้วเปิดกันมากเลย สมพ่อว่า
ก็ยังพระคู่คนเผาไว้หลายอยู่
เออ เอาทานไม่เอาทานไม่บกแล้วใส่
ไม่แต่
โอ้ยมันแตกไปแต่ ดีดใส่ตา ผู้หยิบไม่ก็หยิบถึกตัวมันทานเบิด ตัวเก่าหรือตัวใหม่ มันทานเบิดก็ยังว่าเปิดขึ้นอยู่มันแต่ว่ามันกระดับ เอาตัวใหม่มาทานมันบ่มีนะหั่น
จักชั่วโมง
อืม ฮะ
ภาวนาครบชั่วโมงบ่ เพื่อสิเบิดนี่ชั่วโมงอยู่บ่
รวมทั้งนี่ก็ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงกว่าๆพุ่นน่ะรวมทั้งหลวงตา
ผู้น้อยผู้พรรษาน้อยมานั่งจนอันนั่งกะยงจนหัวเข่าสั่น
แล้วก็นั่งขยงแต่ย่ำว่า
อ๋อโดยอยู่อยู่พุ่นเพิ่น ให้อันนั้นเด้ ถ้ายังไม่ถึงลำดับของตัวเองเด้อพรรษาน้อยนี่ก็ต้องกะยงรอจนสุดพุ่นเลยจังว่าเพิ่นเอาสมานวาสิกัง เพิ่นกันหลายๆนะ พรรษาพร้อมกันว่าพร้อมกันนะ พรรษาเดียวกันว่าพร้อมกัน
บ่มอดอีกตัว รอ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 ห่วย เสียงไม่บ่มีหรือเสียงคนบ่มีวะ เมื่อนี้เป็นมื้อ จุดทางประทีปบูชาพระรัตนตรัย ด้วยดอกไม้ธูปเทียน แสงเอาแสงเทียนเป็นเครื่องบูชา บูเอาแสงไฟ เป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย สมัยไปอยู่น้ำพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ราชปริยัตยากร พระเดชพระคุณเพิ่นสิเตรียมไว้เลย เตรียมไว้วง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 ใส่ถาดไว้ เลี้ยง ใส่ใส่ถาดไว้อย่างดีพุ่นเด้แนวบูชาของหลวงพ่อนี่ พ่อเก่าคำบูชาแล้วเรียบร้อย หลวงพ่อสิพาบูชาเลยบัดนี้เด้อเพิ่นสิว่า บูชาให้อธิษฐานเอาให้เกิดหูแก้วตาทิพย์ให้ได้ตาวิเศษว่าการบูชาเอาไฟ เอา ประทีปโคมไฟบูชาพระรัตนตรัยว่าทำให้เกิด ตาทิพย์เพิ่นว่าได้จักษุอันเป็นทิพย์เพิ่นว่าคันผู้ใดบูชาเป็นเพิ่นคันบูชาบ่เป็นก็บ่ได้เพิ่นว่า เพราะนั้นเวลาบูชาก็ให้ตั้งใจด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยน้อมเอาธูปเอาเทียน จุดบูชาพระรัตนตรัยอันนี้เพิ่นเฮ็ดมา มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็พาเฮ็ดมีประทัดมีหยังเพิ่นก็บูชาแต่ว่าเพิ่นจุดเพิ่นบ่ได้จุดโยนใส่กันเด้เพิ่นจุด บูชาเป็นกิจจลักษณะคือวางใส่พานอย่างดีแล้วก็กล่าวคำบูชากล่าวคำบูชาแล้วก็จุด ประทัดมันก็สิแตกตับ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 หมุนแตกไปจนเบิด พ่อหลวงพ่อพาบูชาแล้วบัดนี้ก็ลูกศิษย์แล้วบัดนี้ บริเวณวัดจังซี่ละ <laughs> กว้างกับประมาณนี้ละหน้าโบสถ์ <laughs> บริเวณแถวหน้าโบสถ์แถวข้างโบสถ์ จักแม่นยังเป็นยัง จักฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดี๋ยวบ่เห็นยังเลย มีอย่างเดียวคือกัน <laughs> มีแต่แสงไฟกับควันบูชาออกนี้ก็สิบ่เป็นบัดนี้ <laughs> เออโอ้คัก หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดม่วนคักนะ หลังจากบูชาอยู่หน้าโบสถ์แล้วมันนี่ก็ล่างไผล่างมันแล้วอวยหน้าใส่กันนะว่ามันสงครามยูเครนพุ่นน่ะ <laughs>
สั้นมันส่งความสมง
เออ ปล่อยบักสร้างห้องใส่ล่างว่างใส่ล่างแล้วก็จุดใส่กันบัดนี้อยู่ก็เราฟังห้องกรรมฐานก็มีโอ้เอาคักขนาดครูบาอาจารย์ห้องกรรมฐานมื้อสุดท้ายออกพรรษา อันนั้นบูชาแล้วก็ใส่กัน บูชาแล้วก็จุด มายามมื้อเช้านี่ เดินหน้าโบสถ์นั่นพี่น้อง เดินหน้าโบสถ์นั่น บ่เห็นกี่ดิน มีแต่เปลือกประทัด แดงเต็มอยู่ว่ามันเอามายายไว้นะ ต่างคนต่างจุดเนาะ นี่วัดอยู่วัดผิดพระเดชพระคุณมันพาบูชาแต่ว่าอยู่วัดบ่อชะเนงนี่ หลวง พ่อเจ้าคุณเพิ่นสู้กับเสียงบ่ไหวเพิ่นก็ห้ามลูกศิษย์ลูกหาบ่ให้จุดประทัดเสียงดังเพราะว่าเป็นโรคหัวใจโต เนาะ แต่ทางวัดเก่า ก็บ่ได้ห้ามหลวงตาก็ให้จุดอยู่แต่ว่าให้มันพอดำพอดีบูชาให้มันเป็นบุญเป็นกุศล ขันบูชาบ่ให้ ยึดบ่เป็นกุศลมันก็เป็นบาปเป็นบาปแนวใดดิโยนใส่หัวกันจังซี่ <laughs> มันก็บ่เป็นทาแต่ว่าอาตมาบ่มักเด้ บ่มักจุดประทัดแต่เป็นเด็กน้อย อยากจุดน้ำเขาอยู่แต่แห่งย่าน นะ ได้ประทัดมาตลับหนึ่ง มาจุดดอกเดียว จุดแล้วมันจุดบ่เป็นนะมันแตกใส่มือ แต่ว่าดีประทัดสมัยก่อนมันบ่แห้งมันแตกใส่มือมึนจวดโดดก็เลยเศร้าตั้งแต่มือนั้นมาอันเล่นประทัดนั่น เศร้าแต่มือนั้นมาเล่นประทัดก็มีความหนึ่งโยมแม่เรา เคยเว้าให้ ขันย่ำสิไปซื้อประทัดมาเล่นนี่ เราจะถามว่าซื้อมาแล้วมันกินได้บ่มันได้ประโยชน์หยังเราจะถามโลด <laughs> ความหนึ่งความหนึ่งว่าคันเล่นแล้วบ่ได้ประโยชน์อย่าเล่น คันของบ่มีประโยชน์อย่าเฮ็ด เราสิย้ำอยู่ความนี้นะโยมแม่อาตมาเออคันซื้อแนวบ่เป็นประโยชน์มานี่ คันภาษาบ้านเฮาเด็กน้อยบ้านเฮาว่าจม <laughs> เด็กน้อยบ้านเฮาว่าจม จริงๆผู้เฒ่า เพิ่นก็อยากให้ฮู้ฮู้ว่าอันใดมีประโยชน์อันใดบ่มีประโยชน์จังซี่นะเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เว้าคันภาษาบ้านเฮาก็ว่าจมนะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จมหรอกคันอาตมาฟังใครควรแล้วว่าเพิ่นบ่ได้จมเพิ่นบอกเฮาว่า อันนี้มันมีประโยชน์อันนี้มันมีประโยชน์เพราะว่าซื้อมาแล้วมาจูดโยนใส่กันเล่นซื่อๆนะบ่ได้มาจูดบูชาเพราะฉะนั้นมื้อนี้ บูชาดอกไม้ บูชาบางประทีปเพิ่นก็สินิยมมีเทศกาลนี่เพิ่นก็สิมี ฮวงเขาหรือว่าม่านเขาภาษาเอาเขาว่าท่านม่านตัวเนาะ มันก็พ่อสวย แสดงว่าบ่ท่านสวยบ่ท่านหลาปานใดเนาะหรือว่าน้ำมาซาเขาม่านซาบ่เออเขาคงก็พ่อสวยนี่พี่น้องเอามานะ บูชาด้วยม่านเขาห่วงเขาความเป็นมาเว้าสู่ฟังหลายปีแต่ปีนี้คือสิบ่เว้าดอก <laughs> เนาะคันเว้านี่เด็กได้นี่เนาะ เด็กนะอาตมาว่าเอาสังเขปคาถาย่อๆพ่อให้ได้ ข้อคิดว่าเป็นหยังเพิ่นยังมี มีม่านเขาหรือมีต้นเขา มีข้าวกำลังตั้งท้อง ในครั้งพุทธกาล บุคคลผู้สำคัญ ที่ได้เป็นสาวกองค์แรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพัญญาโกณฑัญญะ ก็ใส่ ใส่ม่านเขาใส่ห่วงเขาอ่อนเนี่ยนะญาติโยมทั้งหลาย เอารวงข้าวอ่อน มาทำเป็นขนมหวาน บูชาพระรัตนตรัยถวายแก่คณะสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ในอดีตการข้างหน้าหากว่าข้าพเจ้าท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วให้ข้าพเจ้านี่ได้ฮู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนั่นก่อน บุคคลอื่น คือพระอัญญาโกณฑัญญะเพิ่นได้ตั้งความปรารถนาไว้แนวนั้นเพราะนั้นมาเกิดในภพนี้ชาตินี้อ่าเพิ่นก็ได้รับคำพยากรณ์ตั้งแต่พุทธมาว่า จะได้เป็นสาวกรูปแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นั้นในยุคนั้น นะแล้วเพิ่นก็มา ถึงยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสมณะโคดม มาเกิดเป็นอัญญาโกณฑัญญะพราหมณ์ ผู้ทำนายทายทักเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะต้องได้ออกบวชเป็นศาสดาเอกของโลกแล้วก็ไปบวชเป็นฤาษีถาจนได้ จนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้วเสด็จไปโปรดที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแต่อัญญาโกณฑัญญะผู้เคยตั้งความปรารถนา ด้วยบุญญาธิการที่ได้สร้างสมอบรมมาตั้งความปรารถนา จะได้ฟังธรรมขอให้ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าใจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนใครๆในศาสนานั้น ในศาสนาในพุทธศาสนาของพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้วก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคือได้ฟังธรรมได้ฟังธรรมแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ในพระศาสนากะเพราะว่า ได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยม่านเข่าอ่อน นี่พี่น้องเด้อนี่เพิ่นยังเอามาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้เป็นข้อคิด ว่าม่านเขา เอาบูชาก็ได้บุญ เห็นบ่เอามั่นเข่ามาบูชาก็ได้บุญ เอาเข่ามาบูชาซุมื้อแห้งได้บุญหลายอีก <laughs> เห็นว่าใส่บาตรคู่มือคู่มือเห็นว่าบ่ได้ว่าแต่มั่นเข่าได้เข่าเป็นต้นเข่าเป็นห่วงเอาเข่าเป็น ปั้นกับบูชาพระรัตนตรัยพี่น้องกับบูชาทุกมือทุกมือน่ะยกขึ้นใส่เก้าเท่าใส่หัว สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุนะบูชาพระรัตนตรัยใส่บาตรคู่มือใส่บาตรคู่มือเป็นหยังจังว่าไม่ออกบูชาพระรัตนตรัยด้วยเข่าปั้นหรือเข่าค่ำเพราะไม่ออกศรัทธาในพระศาสนาพระศาสนาก็มีพระรัตนตรัยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นบ่พระสงฆ์ก็คือเนื้อนาบุญของโลกเป็นผู้สืบเนื่องด้วยพระรัตนตรัย ญาติโยมก็ใส่ด้วยการบูชาด้วยอามิสบูชาคือข้าวปลาอาหารอันเป็นของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเพื่อให้พระสงฆ์สามเณรมีพละกำลังในการเดินจงกรมในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการศึกษาเราเรียนท่องบนสาธยาย เห็นบ่ญาติโยมถือว่าเป็นกองเสบียงที่สนับสนุน ส่งเสริมให้สมณะคือพระสงฆ์องค์เจ้าได้ประพฤติปฏิบัติได้ดำเนินกิจพระศาสนาไปด้วยดีเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามาตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ธูปเทียนในภาคค่ำเอาแสงประทีปโคมไฟเอาดอกไม้ธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยนั้นให้เกิดประโยชน์คือเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นในจิตในใจของเฮาเต็ม ล้นอยู่เป็นนิจเพราะฉะนั้นต่อไปก็บูชาดอกไม้เนาะ
หันไปทางไหนล่ะปู่
หันหน้ามาทางพระเจ้าใหญ่องค์แสนนี่ละ
หันไปทางเจดีย์
หันไปทางหันไปทางใดก็ได้ขันว่าสัน หันไปทางไหน เพราะว่าพระรัตนตรัยมีอยู่คู่หม่อง <laughs> ที่เฮาเคารพสักการะบูชา แต่ว่าอยู่นี่มีหลวงพ่อนาคองค์แสนอยู่ไกลก็หันมาไกลๆนะ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมะการังกโรมะเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งเครื่องสักการะทั้งหลาย มีดอกไม้ธูปเทียน รวงต้นข้าวอ่อนเป็นต้น น้อมนำมา บูชาพระรัตนตรัย ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการ ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เป็นต้น และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแบ่งส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้อนุโมทนา ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญแล้วนี้ อันหนึ่งด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บูชา พระรัตนตรัย ด้วยประทีปโคมไฟ ดอกไม้ธูปเทียน ในการครั้งนี้ จงเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญรุ่งเรือง ในธรรมะ ร่มเย็น เป็นสุขในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีโอกาส ได้ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ได้บรรลุ สมาธิ สมาบัติ เวชชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก อติตังสยาน อนาคตังสยาน ปัจจุปนังสยาน มโนมยิทธิ ได้หูแก้วตาเทพ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิด สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณรอบหนึ่งครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอ ปัจจิโกโอปนัญญโกปัจจัตตังเวทิตัพโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะกะสังโฆวุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ กราบ อ้าวบัดนี้ก็จุด โคมไฟ ที่โคมไฟบูชาพระรัตนตรัย
ผมดูเชื่อนี้ได้บ่
ผู้สิว่างมองได้มีมองว่างกะว่างบูชาได้เพราะว่าจะเป็นหน้า หลวงพ่อนาคองค์แสนหลวงพ่อมหาจักรพรรดิหลวงพ่อพุทธานันทชินสมเด็จโต ปางปรินิพพานหรือว่า จะเป็น เอ่อเฮือหง ซึ่งจัดไว้เพื่อให้ ญาติโยมพี่น้องได้จุดพางประทีปเอาเป็นม่านเข่าจุดแล้วไปม่านเข่าก็ว่างไว้ทั้งเทิง ส่วนนี่ก็จุดไว้ทั้งลางจักเพิ่นใส่ต้นกล้วยให้บ่จักแมวสิมีหม่องเสียบบ่บุล่ะ <laughs> เนาะก็เบิ่งเอาก็แล้วกันพี่น้องถ้าก็ ว่างบูชาจุดซ้ำที่ติดได้ก็ว่างบูชา สถานที่ใดอันเหมาะ กับการจะจุดแล้วว่างบูชา ก็จุดได้ตามสบายบูชาได้อาญาโยมก็อยู่ฟังทางหอแก้ว พระคุณเจ้าอยู่ฟังทาง นั่นเห็น พุทโธธัมโมสังโฆ <laughs> โอ้ยโอ้ยบอกกันแน่สนอ ผู้ขาแห่งเป็นโรคหัวใจเต้นซ่าอยู่ <laughs> สาธุ สาธุอนุโมทามิ ให้ได้ฤทธิ์ได้เดชได้บูชาพระรัตนตรัย
ยังบ่เบิดอีก
ยัง
อีกอยู่วะอีกอยู่วะมีอีกเด้ นาน <laughs> มีอีก
เอาอีกสิบบ้างเหมือนกันว่าเก่ง โอ้มันล่มนี่ใครอยู่มันล่มนี้นะนี่
ครับ
คันมันก็ล่มมันสิตกมานี่เลย ยังยังบ่ทันเบิด
นะ
<laughs> พี่นาก็ไปว่า
พี่ดาก็ปล่อย โอ้ลงต่ำเนาะครับ ปูตัวนี้ ปูว่าจุด เทียนเนี่ยบ่ครับ
จุดยังผมสิจุดไปอ้าย
รู้จุดบ่ครับ
จุดมันล่มมันก็มาจากติดเนาะ เอาบูชาดอกไม้แล้วก็จังคอยเมื่อ
บ่มีหมวกหอยนาคเหรอ
อันผู้บ่เมื่อสินอนวัดก็นอน <laughs> ศาลาโบสถ์หลังไงอยู่ <laughs> ปีนี้คณะสร้างเอ่อเฮือหงเพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดคักด้วยเนาะเยี่ยมยามยาม <laughs> เพิ่นเฮ็ดคักดูปีนี้เพิ่นมีเวลาเฮ็ดหลายมื้อเพิ่นก็เลย ได้ติดได้ประดับประดาตกแต่ง ให้เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา หงส์ธรรมฉัตรพระธาตุพนม ยอดทองคำหมดได้นะ บ่ธรรมดาเนาะ เอาพี่น้องกับบูชาแต่อย่าลืมบูชาดอกไม้บูชาอะไรก็อย่าลืมปรารถนา นิพพานาปัจจโยโหตุ หรือแนวสิ่งใด ความดีความ ด้วยจิตอันศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ที่เฮาจุดผางประทีปบูชาพระรัตนตรัยนี่ก็อธิษฐานมันสุดอกสุดใจพุ่นละ
ตายมันออก
แต่ สุดท้ายอย่าลืม <laughs> อธิษฐานปรารถนามรรคผลนิพพานดังที่พระเดชพระคุณหลวงตาเฮาเพิ่นได้แนะนำไว้ตลอดเวลาว่าเฮาเฮ็ดบุญหยัง ก็ตามตั้งจิตตั้งใจไว้ให้หลุดพ้นจากวัฏฏะกิเลสในสงสารนี้ให้พ้นจาก โอคะแอ่งแก่งกันดารคือเข้าสู่มรรคผลนิพพานเพื่อสิได้เศร้าทุกข์เศร้ายากเศร้าลำบากในการท่องเที่ยวไปไปมากๆเกิดเกิดแก่แก่เจ็บเจ็บตายตาย เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้เพื่อขนขวายสัมปสัตว์ให้ออกจากทุกข์ผู้เฮาเกิดใหม่ใหญ่ลำหลังยังมีคำสอนประพฤติปฏิบัติอะไรศาสนพิธีอันใดให้น้อมนำไปเพื่อเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากความทุกข์เพิ่นว่าเพราะนั้นกับพี่น้องบูชาดอกไม้แล้วก็เดินทางกลับก็โดยความสวัสดิภาพอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขสู่ผู้สู่คนเด้อ เว้าแล้วก็สิเมื่อจะได้บานมอนไผมอนมันทนตัว อันผู้บ่เมื่อที่นั่งภาวนาอยู่นี่ก็บ่ว่าหยังเด้อ เออแม่ซี่ผู้ใดสิบำเพ็ญภาวนาเบิดขึ้นอยู่หน้าพระเจ้าใหญ่องค์แสนนี่ก็บ่เป็นหยัง บ่เห็นคนหน่อยมานำวะ